ของแต่งขั้นเทพดูคันนี้หลักแสนแน่นอน
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah. Said you like your eggs with a little sunny side, yeah. Said you make them beg 4 seconds every time, yeah. I'm here to feel your legs all tangled up and all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. She got me all in by the way that she fallin' down that pole, throwing ones like I'm ballin'. Call me a pro, cause I know how to call them.
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับพี่ป๋องนะครับ แล้วก็รีวิวรถดีๆแหมมันรับซะแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะอ่ะสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับกับมิรักแฟน YouTube และแฟนเพจรถบ้านน้องปายนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะครับ วันนี้ผมก็ไปเอารถมาหนึ่งคันนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ก็เรียกว่าเจ้าของ ใช้เอง จะว่าใช้ก็คงไม่ใช่อ่ะซื้อมาแต่งดีกว่า ซื้อมาแต่งด้วยความชอบนะฮะความชอบความหลงไหลในส่วนของออปชั่นทั้งออปชั่นเมืองนอก ทั้งออปชั่นในส่วนของ part แต่งนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กว่าไปดูก่อนที่ไปดูกัน อย่าลืมครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับ คุณจะไม่พลาดรีวิวดีๆนะครับ จากพี่ป๋องนะฮะนานๆทีเรามากันทีหนึ่งนะครับอ่ะด้านหลังของผมนะครับ อยู่กับ Honda Jazz นะครับ เป็นปี 2010 นั่นเองนะครับ เรียกว่าโอ้โหคันนี้เรียกว่า ถ้าใครอยู่ในวงการของแจ๊สหรือว่าอยู่ในวงการของแบบสายแต่งแจ๊สโดยตรงนี่ผมเรียกว่าไม่ควรจะพลาดเลยนะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะ รอบนอกของเขานะครับ บอกเลยว่าปี 10 นะครับ สีขาว สีขาวนะฮะนี่เป็นสีขาวนะครับ นี่คือภาพภายนอกก่อนนะฮะโอ้โหหล่อมากนะครับ ชุดแต่งนะครับ ด้านหน้าก็เป็นของไฮบริดนะครับ ชุดแต่งด้านหน้าเป็นของไฮบริดแท้นะครับไฮบริดแท้ๆเลย มาพร้อมกับฝากระโปรงคาร์บอนครับนะฮะสวยงามนะครับ เรียกว่าเป็นชุดแต่งที่ลงตัวมากๆเลยนะฮะคือความเดิมของเขาเนี่ยคือมันเป็นแจ๊สธรรมดาของเราเนี่ยแหละนะครับนะแต่ถูกแต่งนะครับเป็นชุดแต่งที่เป็นไฮบริดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ครบวงจรเลยนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Jazz ของเราเนี่ยคนแต่ง Jazz นะครับ ดูเลยฮะ ล้อหน้าครับ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เป็นล้อนะฮะ P1 นะครับ เป็นล้อ P1 นะครับ มาพร้อมกับ ปั๊มเบรกซิ่งนะฮะ4 pot นะฮะตัวนี้นะครับเป็นของ Project U ครับนะมาพร้อมกับจานซิ่งนะครับนะหมุดแบบพร้อมๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือเรียกว่าผ้าเบรกหนามากนะครับ แล้วก็กลึงทั้งคาลิปเปอร์กลึงทั้งทุกอย่างเนี่ยทำมาจากโรงกลึงเลยนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ นะสวยงามเลยนะครับ มีโลโก้ไฮบริดพร้อมทุกอย่างพร้อม ฟิล์มอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มในส่วนของที่เป็น ฟิล์มเขียวนะครับ ถ้าใครอยู่กับวงการ Jazz นะครับ ในการแต่ง Jazz เนี่ยจะเห็นว่าถ้าทรงนี้เนี่ยยังไงต้องเป็นฟิล์มสีเขียวแน่นอนนะครับ ก็เป็นฟิล์มสีเขียวทั้งคันนะครับ แบบนี้เลยหล่อมากนะครับ มาถึงครึ่งท้ายนะครับ ก็โดดเด่นไปกว่ารุ่นอื่นเลยคือนี่ฮะล้อครับ เหมือนกันลายเดียวกันแต่ว่า ปั๊มเบรกหลังนะครับ ก็เป็นของ Project U เช่นเดียวกันนะครับ แต่มันพิเศษไปกว่ารุ่นอื่น คือมันมีปั๊ม2ตัวนะครับ ยังคงมีปั๊มของตัวเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีปั๊มซิ่งมาด้วยนะครับ รวมถึงจานซิ่ง นะครับ ยางก็เป็นยางโยโกฮาม่าถือว่า ลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้และคันนี้นะครับออปชั่นด้านหลัง ด้านหน้าเป็นชุดไฮบริดแล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นชุดไฮบริดเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นของไฮบริดนะครับ โดยตรงนะฝาท้ายก็เป็นในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์ นะครับ เนี่ยครบเลยนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ทุกอย่าง 4 จุดอยู่ครบนะครับ ปลายท่อต้องบอกเลยว่าเป็นปลายท่อที่ตรงรุ่นมากนะครับ อันนี้เป็นปลายท่อในส่วนของเป็นรุ่นนะฮะ RSR นะครับ RSR นะฮะเป็นกระบอกเล็กนะครับ RSR กระบอกเล็กนะครับ เสียงนี่ไม่ต้องห่วง นะครับ พร้อมเลยนะครับ สังเกตว่าด้านหลังมีโลโก้ Tein อยู่แน่นอนนะครับ ก็โช้คก็เป็นโช้ค Tein 4 ต้นนะครับ เป็นโช้ค Tein 4 ต้น ปรับระดับได้หมด เรียกว่าครบเลย ปรับได้ 32 ระดับนะครับ ปรับได้ 32 ระดับนะ อยากจะขับโหมดไหนก็แล้วแต่โหมด normal โหมด speed หรือจะเป็นกึ่งพีระนี่ผมถือว่าโอเคสำหรับคันนี้นะครับ ลองดูพร้อมมากๆนะครับ ภายนอกเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเท่าที่ทำไปเนี่ยประมาณนัก 70,000 80,000 แล้ว นะทั้ง เบรก นะฮะเบรกหน้าเบรกหลังจานล้อยางนะครับ ฝาโปร่งหัวท้ายคาร์บอน ทีนี้ความพิเศษด้านนอกเนี่ยเราดูกันแล้ว ภายในยิ่งพิเศษไปกว่านั้นอีกนะครับคอนโซล Jazz ใครเคยแต่ง Jazz รู้อยู่แล้วว่าคอนโซล Jazz เป็นยังไง รุ่นนี้ปี 10 ถึงปี 12 รู้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็นคอนโซลตัวนอกยกชุดทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ เต็มเครื่องครับคันนี้นะฮะ คอนโซลเป็นคอนโซลตัวนอกนะครับนี่นะฮะ ภายนอก 7-8 หมื่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูภายใน ใครสงสัยว่าเฮ้ยคอนโซลภายนอกมันเป็นยังไงวะพี่ป๋อง อ่ะ ด้านในนะครับคอนโซลเนี่ยคือถ้าเป็นคอนโซลตัวนอกเป็น Jazz ตัว Japan จะเป็นแอร์จอกลมๆแบบนี้ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นแอร์หมุนธรรมดา นะครับอันนี้เป็นตัวนอกเลยนะครับแล้วก็คอนโซลสั่งมาตัวเต็ม wiring ไวสายครบใช้งานได้ทั้งระบบนะครับนี่ฮะปรับอุณหภูมินะครับ นี่ฮะปรับอุณหภูมิได้หมดโหมด auto ใช้งานได้นะครับเนี่ยโหมด auto ก็ใช้งานได้นะครับวิทยุครับ เปลี่ยนมาใส่เป็น Kenwood นะครับเป็นจอ Kenwood นะครับมีกล้องถอยหลังพร้อมเลย นะออปชั่นมาเต็มนะครับ และมากไปกว่านั้นครับภายในตัวนี้ถูกเปลี่ยนพวงมาลัยมาแล้วนะครับเป็นพวงมาลัยที่เป็นของตัวนอกเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะมีในส่วนของ multifunction นะครับ โหมดต่างๆ volume นะครับบลูทูธนะครับ back คำสั่งแล้วก็รับสายวางสายแล้วก็ด้านหลังตัวนี้ จะมีในส่วนของรองรับในส่วนของ Paddle Shift นะครับรองรับในส่วนของ Paddle Shift นะครับครบเลยอันนี้คือตัวนอกเลยนะครับ ด้านขวามือของผมนะครับก็จะมีในส่วนของ smart gauge ตัวนี้นะครับ smart gauge นะฮะมาเลยครับพร้อมนะครับดูได้นี่เกจใช้งานตามปกตินะครับรอบเครื่องทุกอย่างเดินเรียบ เห็นแดงๆแบบนี้รู้กันอยู่แล้วแหละผมแทบไม่ต้องพูดตัวนี้นะครับเป็นเบาะ Recaro นะครับก็แท้ครับ เบาะ Recaro แท้เลย นะครับบอกเลยว่าแท้มากๆนะครับสีแดงทุกอย่างครบ คือข้างนอกก็ 7-8 หมื่นแล้วอ่ะแล้วก็คอนโซลตรงรุ่นนะครับผมบอกเลยราคาคอนโซลตรงรุ่นตัวนี้ก็ 20,000 กว่า รวม wiring อีกประมาณ 3-4 พันพวงมาลัยอีกนะครับแล้วก็มีเบาะคู่หน้าที่เป็นเบาะของแท้นะครับของ Recaro นะครับ แล้วก็ แอบเรียบร้อยนิดนึงแอบดูไฮโซดีกว่าพรมครับนะก็เป็นลายแบบเขาเรียกลายอะไรวะลายหลุยเหรอประมาณนั้นน่ะ หล่อมากนะครับหล่อมากแล้วก็ด้านหลัง สไตล์ไวซิ่งเลยนะครับ นี่ฮะเบาะปรับราบนอนแบบนี้นะครับโอ้โหครบมากๆนะครับ พร้อมซิ่งเลยใครได้ไปนี่คือแม่งโคตรคุ้มบอกเลยแม่งโคตรคุ้มไม่ต้องแต่งหาเลยแล้วนะครับคันนี้บอกเลยเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงบ้างในเครื่องเขามีอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงนิดนึง ไปดูฝาโปรง ข้างใต้ฝากระโปรงมันจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นะครับก็ ในตัวเครื่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เป็นสเต็ปเดิมๆนะครับมีกองเฮอริเคนนะครับแต่ว่าแอบถามเจ้าของรถมานิดนึงนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับก็ในส่วนของกล่องเดิมนะครับมี remap มาเล็กน้อยนะฮะเอาปุ้งเอาปั้งนิดนึง นะครับเพื่อความทันสมัยนะครับฝากระโปรงด้านหน้าก็เป็นของอากานะนะครับคาร์บอนนะครับเป็นของอากานะนะครับ โหหล่อมากบอกเลยว่าหล่อจริงคันนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะฮะออปชั่นมาเต็มนะครับ ครบทุกอย่างนะฮะใครสนใจคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า รถบ้านแท้ เจ้าของตัดใจขายนะครับไม่ใช่ว่าร้อนเงินหรือไม่ใช่อะไรนะอยากจะเปลี่ยนแนวไปแต่งแนวอื่นบ้างนะครับก็ ตัดใจขายนะครับลองดูเป็นแจ๊สปี 2010 นะครับก็ด้วยออปชั่นทุกอย่างแล้วในรถเนี่ยบอกเลยว่ามูลค่าเนี่ยก็ แสนกว่าบาท บอกเลยว่าแสนกว่าแน่นอนเกิน130,000 140,000แน่นอนนะครับกับทุกอย่างที่เขาทำไปทุกอย่างที่ลงตัวสร้างขึ้นมาเองนะครับ พร้อมสับเสร็จสับเลยนะครับคันนี้นะฮะเราให้ราคาพิเศษแล้วฮะใน YouTube นะให้ไปเลยนะครับ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทบอกหุ้ยพี่ป๋องแม่งแพงว่ะรุ่นอื่นราคาไม่ถึงรุ่นอื่นมันราคาไม่ถึงอยู่แล้วครับเพราะรุ่นอื่นมันเดิมนะครับอันนี้เอาใจสายซิ่งเอาใจคอ Honda Jazz เอาใจสาย Honda ก็ลองดูนะครับออปชั่นทุกคนได้เห็นอยู่แล้วใครดูไม่ทันก็วนมันกลับไปดูใหม่ใครดูไม่ทันเลยมาแล้วก็วนกลับมันไปดูใหม่แล้วคุณจะรู้ว่าของแต่งคันนี้แม่งเทพจริงนะครับลองดูสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับใต้ inbox นี้ใต้คอมเมนต์จาก YouTube นี้นะครับสะกิดเลยครับสวัสดีครับพี่ป๋องผมขอถามนะครับพี่ป๋องมันขับเป็นยังไงพี่ป๋องครับมันโอเคไหมพี่ป๋องมันเลขไมล์เท่าไหร่รู้สึกเลขไมล์แค่120,000นะครับอยากจะรู้ออปชั่นมากกว่านี้นะครับถามมาใต้คอมเมนต์นะครับถามเลยทักมาเลยครับเดี๋ยวผมตอบเองพี่ป๋องครับผมสนใจครับพี่ป๋องมันยังไงครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังคงจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับราคา 429,000 บาทนะครับแต่ถ้าใครสนใจจริงๆอยากได้จริงๆคอมเมนต์มาหาผมนะครับราคานี้ 429,000 บาทเดี๋ยวผมช่วยไปต่อรองกับเจ้าของรถให้ เดี๋ยวผมช่วยไปต่อรองกับเจ้าของรถให้นะครับว่าจะลดได้ไหมขออีกหน่อยนะลูกค้าอยากได้เขาซื้อไปดูแลต่อ เดี๋ยวผมขอให้นะครับลองดูแล้วกันแล้วยังไงแล้วก็ทักมานะครับทักกันมาเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันไว้แล้วคุณจะไม่พลาดครับทุกการติดต่อและรถรีวิวดีๆแบบนี้ซึ่งเราจัดเต็มครับผมวันนี้พี่ป๋องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมครับทักมาครับผมสวัสดีครับ